สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ มาดูรถบัสนะครับ นี่ครับ พาเสี่ยบอยครับ บอยบินเดี่ยวมาซื้อรถบัสครับนี่ จากบ้าน บรรพชาครับ อยู่ จังหวัดสุพรรณบุรีครับนี่ ตอนนี้ก็รอ รอเลิกนะครับ เลิกออกรถนะครับ มันจะกลับแล้วครับ นะครับยูโรห้าครับ สแกนเนีย ตอนนี้ก็กำลังจะออกแล้วครับ นี่ครับเจ้าของรถครับ เจ้าของรถคนใหม่ ขับเองครับ
ขับเองครับผมนายเยไม่ว่างครับ
<laughs> ครับ
นายเยหัวร้านไม่ว่างขับเองครับ
เอาละขึ้นไปเลยทุกคนเต็มเต็มคันไป เออทุกเต็มคันไปเลย
นี่ นี่เจ๊ครับ นี่ นี่ครับ <laughs> ตอนนี้ก็ สิบห้าสามหกครับจอกสิบห้าสามเก้าครับ
ให้ไปให้ให้ไปสำรับไปไปนั่งนั่นอีก
<laughs>
โอเคเราขับรถนี่
ครับผมผมขับรถตู้ครับครับ
รถตู้สองคน ให้ไปเรื่อยๆนู่นนั่นน่ะไปเติมน้ำมันก็ไปเติมทางนู้นน่ะข้างนอกอายุจาทางนู้นดีกว่า
ครับ
หอเรือแร่น้ำมัน
ครับ
ตั้งเยอะ ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงบางซ่านี่ก็ที่มันเคอเสียตูด
นะครับได้เลิกแล้วครับเลิกงามยามดี เสียบอยครับ บอยบินเดี่ยวครับ ครับ พาไปอยู่บ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ น้องชมพูครับ มาแล้วครับ ไปแล้วครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ